กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
เอาละพี่โด
เอาละครับ มาถึงช่วงประชันเสียงดีกันแล้วมาฟังคนสุดท้ายของจังหวัดตรังกันก่อน
ครับ จังหวัดตรังนะฮะ
ฮะคุณติ๊กของเรานะครับ
น้องติ๊กนะฮะอย่าลืมนะฮะถ้าเชียร์จังหวัดตรังนะครับพิมพ์สอง
ครับ พิมพ์สองจะเป็นจังหวัดตรัง
นะฮะ ครับ
ถ้าพิมพ์หนึ่งจะเป็นสุราษฎร์ธานีนะครับสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ใช่
หกหกหกใกล้จะปิดโหวตแล้วด้วย
ใช่พิมพ์แล้วก็อย่าลืมส่งมาด้วยละจ๊ะ
ครับ
อืม
ตอนนี้มาคุยกับนายกเทศมนตรีตำบลนาตาล่วงครับคุณณัฐพงษ์เนียนสมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ใกล้หนึ่งล้านเข้าไปทุกทีแล้วนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนึ่งล้านถ้าได้ทำอะไรดีครับ
ถ้าได้หนึ่งล้านจะเอาไปปรับปรุงกล้องวงจรปิดนะครับ ในเขตพื้นที่ตำบลนาล่วง
ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอที่นั่งอยู่เทศบาล
ครับ
กับพี่น้องในเขตพื้นที่ตำบลนาล่วงครับ
ครับอ้าวขอให้ได้นะครับจะได้ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ความปลอดภัยกับชุมชน
ครับ ครับ ใช่เพราะว่าพอพอมีกล้องวงจรปิดปุ๊บ
นะ ครับ
มันก็ ปลอดอ่ามองเห็นใช่ใช่ครับ
มองเห็น <laughs>
เฮ้ย มีกล้องวงจรก็ต้องมองเห็นสิเขาไปปรับปรุงให้มันเห็นคมชัด
อ่า
แบบแบบว่าในที่มืดก็เห็นอ่า
อ่า
อะไรอย่างงี้ไงเปลี่ยนรุ่นไงเอา
ใช่ครับ อยู่ที่ติ๊กล่ะ
ได้
ติ๊กเตรียมเพลงอะไรมาครับ
ศรัทธาครับผม
ศรัทธาหมาย
ศรัทธา
ของหินเหล็กไฟ
ว่าแบบ หินเหล็กไฟพี่โป่งีว่างั้นเถอะนะอ่าเอา
หินเหล็กไฟพ่โป่งพี่โป่ง นี่ร้องได้หลายแนวมากนะเนี่ย
เอาวิกไหมเอาวิกไหมจะได้เป็นพี่อ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ใช่ประกวดเหมือนพี่
อ๋อเหรอฮะอ๋อ เออถ้าใส่แล้วคงพอได้อยู่เพราะตัวตันๆพอสมควร
<laughs> หุ่นได้อยู่
หินเหล็กไฟนะเอาให้เต็มที่ให้คะแนนโหวตมาเต็มๆขอให้โชค
อ่า เต็มที่ ครับ
พี่พี่โหวตยังฮะ
พี่ยังไม่โหวตเพราะว่าโทรศัพท์พี่เสีย
<laughs>
โทรศัพท์
ไม่ได้เสียเราไม่ได้เติมเงิน
โอ้โหยังใช้รุ่นเติมเงินอยู่เลยอ่ะวันทูคอลด้วยโอเคมาพบกับเขาเลยนะฮะศรัทธาจากติ๊กจังหวัดตรัง
อ่ะ เชิญ
สู้ไม่สู้ ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก็ผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้น กายและใจอ่อนอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมทอดใจ ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
นี่อากาศหนาวหนาวอย่างนี้มันต้องฟังเพลงแบบนี้มันถึงจะขนลุกนะฮะ
ฟังแล้วขนลุกมาก ๆ เลยฮะ
นะ
อยู่ตรงนั้นแอร์ลงอย่างเดียวเลย
<laughs> เพลงเขาดีเสียงดีเนื้อหา
ใช่สิเสียดแทงมากเลยอะ
อ่า <laughs> อ่า
ใจสู้หรือเปล่า
ต้องสู้ต้องสู้ใกล้ความจริงแล้ว
โอ้ร้องเพลงแบบนี้นะเหมาะกับการต่อสู้เลยนะฮะ
ฮะ อ่ามาฟังคอมเมนต์กันก่อนนะครับแต่ว่าคะแนนเดี๋ยวค่อยรู้กันตอนท้ายครับ
อ่ะ ฟังคอมเมนต์ ครับ
ค่ะลุ้นมากเลยว่าคอจะแตกหรือเปล่าเห็น
เชิญ
เออเออเออ
ตะแบงขึ้นขนาดนั้นนะคะเอ่อเอาเป็นว่าพี่คอมเมนต์เรื่อง inner แล้วกันที่วันนี้นะคะ inner กับเพลงทำได้ดี ก็รู้สึกว่าเอ่อเข้ากับดนตรีนะคะเลือกเพลงมาดี
อืม ครับ
แล้วก็การออกอักขระอักขระชัดเจนดีค่ะ
อ่าชอบนะฮะอ่าโอเคครับ
มีแต่ชอบนะ
ชอบใช้ได้
อ่า
ก็ได้เห็นความสามารถอันหลากหลายของคุณติ๊กนะครับ
ครับ
ตั้งแต่รอบแรกจนถึงวันนี้รอบชิงเงินล้านนะครับ ก็เหมาะกับ เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง
นี
แล้วก็มีโอกาสหยิบเงินล้านด้วยนะครับ
่ นะมีโอกาสนะพี่นะ
นะครับ มีโอกาสมีโอกาสเลยครับ
มีโอกาสหยิบเงินล้านครับอ่า
อยู่ที่คะแนนโหวตนะฮะ อ่ะ พี่ตั๊กครับฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง
คุณตั๊กครับ
โอ้โห ไม่มีคอมเมนต์เลยฮะ
โอ้อยู่ในนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อนึกว่า นึกว่าเขียนไม่ทันเลยฮะ
เมื่อกี้ภาพตัดไปผมนึกว่าเขาจะหลับ
ฮะ
อ่าฮะ
ง่วงเหรอ
ป้าป้า
ฟังอยู่ หลับฟังเสียงฮะ ฟัง
อ๋อ
ตั้งตั้ง
เสียง
ตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟังมากเลย
ครับ
อ่า
เออเออน้องติ๊กกับชาวตังอย่าด่านะคือ
ทำไมฮะ
มีความรู้สึกว่าท่อนที่มันเป็นท่อนพีคๆมันมันจะมันดูมันเค้นนะมันเค้นมาก
ครับ ใจสู้หรือเปล่าโอ
ครับมันเหมือนจะไม่ถึงไม่ถึงนิดๆอะไรเงี้ย
้ อืมอืมอืม
คือถ้าเกิดเราฟังพี่พี่โป่งต้นฉบับเนี่ยเวลาท่อนพีคของเขาเนี่ยเพลงนี้นะมันจะฟังสบายกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น้ติ๊กร้องรู้สึกว่ามันจะดูแล้วมันเหมือนมันเค้นเค้นนิดนึง
ครับ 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 โอ ครับครับครับ บอกเขาสิครับ อ๋อ อ๋อ บอกให้ผมมา โอเคนะโอเคครับน้องเข้าใจแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าน้ำเสียงนี่พี่พี่ตั๊กบอกไปแล้วแต่สำหรับพี่พี่ฟังแล้วพี่ขนลุก
ครับ อ๋อ
อ่า
ได้อารมณ์
เส้นไหนอ่ะ
หลายเส้นนะหลายเส้นกำหนดไม่ได้นะครับ
หลายเส้นหลายเส้น ขนลุกได้อารมณ์และที่สำคัญคือฟังแล้วดูฮึกเหิม
เออเหมาะกับการแข่งขัน
ถูกพี่ชอบ
เอออ่าชอบนะ
อ่า
ชอบครับ
อ่าขอบคุณมากครับเชิญครับคุณชมพูมีเวลาเต็มๆเลย
ครับ โอ้โหมันไม่มีไก่นี่เหลือเวลาเพียบเลย
เอ้ยโอ้ย
เออว่ะ
เอาเลยครับ
อ่า
เออทำไมทำไมเรา
เอาเลยครับเอาเลยครับ
โดยภาพรวมนะครับดีเลย
ทำเวลาได้ดี
ครับ
นะครับ พลังเสียงแล้วก็ความเขาเรียกเสียงดีด้วย
ฮะ
จุดที่เมื่อกี้พี่ตั๊กพูดเนี่ยก็คือว่า
ช่วงพีคพีค
มัน มันไม่จำเป็นต้องใช้พลังอย่างเดียว
เออ
มันคือการปรับเปลี่ยนไอ้ register คือช่วงช่องเสียงสูงมันต้องขึ้นไปอีก
อ่า
นะฮะอันนี้ต้องไปไปศึกษาเพิ่มเติม
ครับ
กับอีกอันก็คือเรื่องหายใจพลังดีแต่การหายใจเข้าเหมือนกับว่ายังไม่พอ เวลาที่เราจะร้องอัดออกมามันจึงเหมือนกับว่ามันอัดอึดอัดไปหมดเลยนะฮะ
อ๋อหมดจะหมดแล้ว
ครับแต่ว่าโดยอารมณ์กับกับภาพรวมอย่างที่บอกแต่แรกคือโอเคเลย
อืม อ่า
นะฮะฟังแล้วฟังแล้วรู้สึกได้ถึงศรัทธา
เออโอเคขอบคุณมาก
ครับ
โอเคโดยรวมดูดีทีเดียวนะฮะมีนิดๆหน่อยๆนิดเดียว
ครับเอาละ ใช้ได้นะใช้ได้นะมันอยู่ที่คะแนนนะคะแนนคณะกรรมการของเราก็รวมกันหนึ่งหมื่น
อ่า คะแนนกรรมการหนึ่งหมื่นแต่ว่าคะแนนโหวตมันเยอะกว่านี่ไงสิ
นะครับ คะแนนโหวตนี่ไม่อั้นเลย
แล้วแต่ท่านผู้ชม
จะโหวตมาสักล้านสองล้านคะแนนเราก็ไม่ว่ากันนะครับ
<laughs>
เอาโหวตกันมาเยอะๆแล้วกันอย่าลืมนะฮะเราเชียร์จังหวัดตรังนะครับพิมพ์สอง
ใช่ครับ พิมพ์สองสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหกคะแนนเป็นของตรังนะครับ
นะฮะอ่าโอเคช่วงนี้ขอให้เต็มที่
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้า
ช่วงหน้าเป็นสุราษฎร์บ้างนะครับน้องใบเฟิร์นนะฮะสักครู่กลับมาครับ
สุราษฎร์ธานีคนสุดท้าย ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟโต เอส ซี Plus นมเปรี้ยวดีไลท์ พัดลมมิรา กล้องวงจรปิดวาตาชิ ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง Oppo Camera Phone กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ